ไปเร็วไปนะ ไป สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่ทะเลนะครับพี่มาขับรถเล่นแล้วก็จะเป็นในช่วงของวันศุกร์ที่เราจะมาอัดคลิปปล่อยนกบินอิสระที่ในส่วนของ ที่เราออกมาข้างนอกนะครับเราก็จะมาดูกันว่าในการบินของเบิร์ดเดย์เป็นยังไงวันนี้ลมก็ไม่ค่อยมีนะครับเห็นไหมทุกคน น้ำทะเลลดลงค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นน้ำลดนะแต่ก่อนน้ำจะขึ้นมาจนถึงตรงนี้นะครับกระทบฝั่งปุ๊บแต่วันนี้ไม่ค่อยมีคลื่นน้ำก็เลยลงแต่ว่าเวลาน้ำขึ้นนะเดี๋ยวลมก็จะ พัดมาแรงมากๆเลยก็พรุ่งนี้พี่มีไป ตลาดจตุจักรนะใครอยากฝากในเรื่องของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้พี่ก็แว้นมอไซค์มาแล้วก็นี่แหละมาขับรถเล่นด้วยมาเดินเล่นด้วยข้างล่างนี้ถ้าน้ำขึ้นลึกมากๆนะทุกคนดูกว้างแล้วก็ไม่ค่อยมีลมเหมาะกับการที่จะปล่อยเบิร์ดเดย์บินอิสระแล้วก็จะเป็นกรีนชีคของเราว่าในการบินเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวมาลองดูกันเดี๋ยวพี่ขอตั้งกล้องไว้ก่อนนะให้ทุกคนดูในส่วนของที่เรามาปล่อยตลอดนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนเห็นไหมอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ตั้งกล้องไว้ให้ทุกคนดูว่าในการที่เราปล่อยนี้เราจะทำยังไงบ้างเดี๋ยวนะทุกคนดูตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวพี่ขอวางก่อนนะ นี่นะครับทุกคนเห็นไหมนู่นนิวเยียร์พี่วินไปด้านล่างเลยนะ เดี๋ยวพี่จะไปเอาเบิร์ดเดย์นะครับ เห็นไหมทุกคนดูนิวเยียร์พี่วินเห็นไหมโอ้กล้องพี่น่าจะจับไม่ได้แต่ว่านี่เบิร์ดเดย์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินตาม ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนกันแล้วไม่ใช่ลงไปด้านล่างกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทุกคน ครั้งนี้เราจะรอดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าอยู่ไหนอ๋อทุกคนดู เบิร์ดเดย์มาเร็ว เนี่ยเบิร์ดเดย์ลงมาเกาะตรงนี้แล้วเดี๋ยวนิวเยียร์เรายังไม่เจอนะครับทุกคน นิวเยียร์ลงไปด้านล่างแล้วอันนี้จะเป็นเบิร์ดเดย์ของพี่นะครับนี่เบิร์ดเดย์จะอยู่ตรงนี้ นิวเยียร์มาเร็วนิวเยียร์เร็ว นู่นนะทุกคนเห็นนิวเยียร์พี่ไหมนู่นนิวเยียร์พี่บินอยู่ตรงนู้นแล้วโอ้โดนอันนั้นไล่ตีนะครับทุกคนดู เนี่ยเห็นไหมเวลานกได้ออกมาบินอิสระแบบนี้คือเขาจะมาเร็วไปนิวเยียร์เร็ว มาเร็วทุกคนดูเห็นไหมหนุ่มนิวเยียโดนไล่ตีนะครับ โดนนกเจ้าถิ่นไล่ตีนะครับเนี่ยเห็นไหมเวลาเราพานกออกมาเล่นข้างนอกแบบนี้หรือผ่อนคลายเขาก็จะได้บินแต่วันนี้ดีหน่อยลมไม่ค่อยมีนะครับเห็นไหมโหทุกคน บรรยากาศก็ถือว่าดีมากๆในการปล่อยเบิร์ดเดย์บินเบิร์ดเดย์ก็บินนี่ทุกคนดู นิวเยียก็ไม่รู้ว่าบินอะไรไม่ลงมาหาเราเลยเห็นไหมทุกคนอ่านนี้เลยนะสำหรับใครที่อยากจะบินหรืออยากพานกออกมาข้างนอกนี้ ให้ใส่สายจูงก่อนนะครับของพี่ก็ถามว่าเขาบินโอเคไหมก็ถือว่าโอเคนะในการที่จะปล่อยเขาบินอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต้องวางเบิร์ดเดย์ไว้ตรงนี้ก่อนนะ อย่างน้อยก็ได้ออกมา relax ผ่อนคลายด้านนอกนะครับเห็นไหม วางไว้ตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวพี่จะมาเตรียมน้ำเตรียมอาหารไว้ให้ทุกคนนะครับอ้าวไม่ใช่ให้ทุกคนให้เบิร์ดเดย์กับนิวเยียนะ พี่เพิ่งจอดรถมาเลยนะทุกคนดูพี่จะให้ดูเดี๋ยวพี่ต้องวางอาหารกับอันนี้ไว้ก่อนนะครับอันนี้จะเป็นน้ำนะน้ำสำคัญที่สุดนะครับสำหรับการอันนี้เดี๋ยวพี่จะเอาวางไว้ตรงนี้ให้ทุกคนดูนะ โอ้พี่เปิดมือเดียวไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะ จึ๊บ วางตรงนี้ วันนี้ก็สบายสบายชิลๆก่อนนะครับพี่ก็จะเติมน้ำให้กับเด็กๆเวลาเขาไปบินหรือการที่เราปล่อยในช่วงของตอนที่เรามาถึงเนี่ยให้เขาได้บินเล่นก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าเหมือนจะมีน้องหมาด้วยนะครับทุกคนเราก็ต้องระมัดระวังนะครับเนี่ยเห็นไหมพี่จะให้เขากินน้ำก่อนเดี๋ยวพี่จะพาลงไปเดินเล่นด้านล่างนะครับทุกคนดู เห็นไหมนี่เขาจะกินแบบนี้เลยเวลาเขาบินเสร็จนี้เขาก็ต้องได้กินในส่วนของห้วยม่วยนะพี่ก็มีมานะครับทุกคนก็ส่วนมากจะเป็น เมล็ดที่แบบสำเร็จรูปพวกผลไม้อัดเม็ดนะครับส่วนใหญ่นะที่พี่จะให้กินมากกว่า เพราะว่าเราก็ต้องดูในเรื่องของอาหารการกินถ้าเขาอึแล้วมีสีขาวนั่นจะเป็นยูริกยูริกนี้อันตรายต่อนกไหมจริงๆอ่ะถ้าในกรณีเขากินไปแล้วกินไปเยอะๆนี้ก็จะมีอันตรายต่อนกนะอันตรายคือเวลาเขากินพวกนี้จะทำให้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงในอนาคตแล้วก็สามารถสะสมไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเป็นพวกที่มียูริกเยอะๆหรือพวกเมล็ดทานตะวันนี้เขาจะมีไขมันที่สูงเวลานกกินไปแล้วเขาจะสะสมเรื่อยๆแล้วก็เป็นระบบภายในที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ทางนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะให้กินเป็นพวก ผลไม้อัดเม็ดก็ได้เป็นพี่ให้กินเป็นของสมาร์ทฮาร์ทนะมาผสมเนี่ยทุกคนเดี๋ยวพี่ให้ดูเนี่ย เป็นของสมาร์ทฮาร์ทแล้วก็จะเป็นเมล็ดทานตะวันน้อยส่วนมากจะเป็น นี่อาหารสำเร็จรูปเป็นผลไม้อัดเม็ดแล้วก็เมล็ดทานตะวันของพี่จะเป็นไซส์เล็กนะครับให้กินแบบไซส์เล็กดีกว่าไซส์ใหญ่นะไซส์ใหญ่ต้องเป็นพวกกระตั้วมาคอ African Grey พวกอเมซอนพวกนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้จริงๆพี่ก็อยากเลี้ยง African Grey อยู่นะ ถามว่าทำไมถึงยังไม่เลี้ยง เพราะว่าพี่ยังขี้เกียจไปขอใบทำเรื่องนะทุกคน จริงๆอ่ะเป็นนกที่พี่อยากเลี้ยงมานานแล้วแหละ แล้วก็พร้อมแล้วแต่ว่าเพิ่งมาขึ้นในส่วนของใบครอบครองนะครับ แต่ถ้าใครอยากเลี้ยงก็แจ้งใบครอบครองในการซื้อขายเราก็ต้องซื้อตามฟาร์มนะสำหรับใครที่อยากได้พวก African Grey หรืออเมซอนนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมจะเป็นเหมือนพวกนกแก้วโม่งโม่งอินเดียโม่งอะไรก็ต้องมีใบนะครับ ถ้าไม่มีใบก็โอ้ โดนปรับเยอะเหมือนกันนะครับจำคุกด้วยทั้งจำทั้งปรับนะครับทุกคนเห็นไหม เนี่ย enjoy เหมือนกัน วันนี้ก็พี่ค่อนข้างที่จะ ตื่นเต้นนะในการขับรถออกมาเล่นด้านนอก แล้วก็พาเด็กๆมาเล่นด้วยเห็นไหม มอไซค์พี่จอดอยู่ตรงข้างหลังวัดตรงศาลาตรงนั้นนะครับ จอดแล้วก็ล็อกคอไว้ด้วย แล้วก็พวกนี้ก็จะปล่อย ในส่วนของคนใครที่สนใจกระเป๋าโอเคเดี๋ยวเรากลับกล้องไปดูรีวิวกระเป๋าเราด้วยดีกว่า โอเคใครที่สนใจกระเป๋านี้กระเป๋านี้หาซื้อได้ตามแอปส้มหรือทั่วไปที่คนขายสัตว์เลี้ยงหรืออุปกรณ์สัตว์เลี้ยงเลยนะครับกระเป๋านี้ก็ไม่แพงพี่ซื้อหมดนี้ก็ประมาณ700 บาทนะโดยเราจะแยกกระเป๋าแล้วก็ถาดวางแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนแต่อันนี้จะเป็นของเราเองที่เรามาติดไว้ให้กับนกแก้วกินน้ำนะครับทุกคนก็ทางนี้ฮะ
พี่ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่พี่ถ่ายคลิปลง YouTube เป็นไงสวยไหมอยากเลี้ยงไหมมีใครอยากเลี้ยงไหม
พี่ชื่อช่องอะไรอะพี่
กัดไหมพี่
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่
กัดไหมอะพี่
ก็ไม่ค่อยกัด
กินเที่ยวเรือทุกที่
ตัวนี้กัดไหม
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่ตัว
พี่ตัวนี้กัดไหม
ใช่ครับกัดตัวสีส้มกัดเลยนะ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่
ใช่พี่กำลังอัดคลิปอยู่เลย
ขอโทษนะพี่ที่มารบกวน
<laughs> ครับป้ามาจะเล่นไหนเนี่ยพากันเล่นน้ำเหรอ
เนี่ยลงมาเล่นน้ำเนี่ยครับ
ลงไปเล่นน้ำ
โอ้
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนก็เมื่อกี้นี้ก็คุยกับน้องๆเขาก็เรื่องนกแก้วนี่แหละเดี๋ยวพี่ก็จะปล่อยบินอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราปล่อยนิวเยียดีกว่าทุกคนไปเลยนิวเยียเร็วไปเอาทุกคนดู ไม่ยอมไปแล้วนะเบิร์ดเดย์หรอไปไหมเบิร์ดเดย์เบิร์ดเดย์ไปไหมไปเร็วเบิร์ดเดย์เร็ว เอาทุกคนดู ดูอันนี้ก็มานี่แล้ว เบิร์ดเดย์ไม่ยอมนะทุกคนเราก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่ง ว่าเป็นยังไงแต่ในเรื่องของการบินของเบิร์ดเดย์นี้เขายังกล้าๆกลัวๆอยู่นะครับเพราะว่าเวลาเขาออกจากพี่ไปอ่ะเขาจะเป็นกลัวๆนะครับส่วนนิวเยียก็ปล่อยได้เรื่อยๆทั่วไปนะครับแต่ว่าถ้าไปอยู่แบบนั้นเราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการแทะกัดหรือแบบมีหมาหรือมีแมวมานะครับเดี๋ยวเราก็ดูกันอีกทีเดี๋ยวพี่จะเดินไปหาเบิร์ดเดย์แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะลงไปด้านล่างกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างมาเร็วเบิร์ดเดย์เร็ว ทำไมไม่บินเลย เวลาปล่อยให้บินไม่ยอมบินเลย ไหนนู่นนิวเยียอยู่ตรงนู้น ไอ้จิ๊บจิ๊บไปกินก่อนเรื่องนั้นนะเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นข้างล่างกันไปเลยกินให้หมดเร็ว ก็ในอ๋อพี่ลืมบอกไปเลยนะครับ ในส่วนของใครที่อยากปล่อยบินอิสระอย่าให้นกกินอิ่มเกินไปนะ ถ้านกกินอิ่มจนเกินไปอ่ะ เขาจะไม่เชื่อฟังเราแล้วก็เวลาเราฝึกจะฝึกยากมากๆนะครับ แต่ทางนี้เราก็ต้องดูกันอีกทีนึงว่าในการบินเขาเป็นยังไงบ้าง ตกใจบ่อยไหมหรือขี้กลัวไหมแต่เบิร์ดเดย์พี่ sun conure พี่ขี้กลัวแต่ถามว่าในส่วนของการบินออกจากเราอ่ะขี้กลัวแน่นอน แต่ทางนี้ก็สามารถปล่อยได้เรื่อยๆนะครับ ก็รอดูอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยในการออกมาเที่ยวข้างนอกนะทุกคนเที่ยวทะเลน้ำลดนะครับ นี่เห็นไหมเขาจะกินน้ำคือถ้าเขาไปบินหรือเหนื่อยไม่มีน้ำให้เขาอาจจะช็อกได้นะครับ แต่ทางนี้ก็ต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพี่จะพาลงไปเดินเล่นด้านล่างกันดีกว่านะครับ เห็นไหมทุกคนดู น่าเดินมากเลยสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเราจะให้เขากินสักพักหนึ่งพี่จะพาลงไปเดินเล่นข้างล่างนะครับครับทุกคนตอนนี้เราก็เพิ่งปล่อยอะไรเสร็จสิ้นให้เขากินอะไรอิ่มท้องนะเผื่อเขาหลุดไปเขาจะได้อยู่ถึงพรุ่งนี้นะครับอันนี้ก็ไม่แนะนำถ้านกหลุดเราต้องตามนาทีพี่ว่าจะพาทุกคนลองลงไปเดินฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นไปตรงนี้นะครับ ไปฝั่งนี้นะเดี๋ยวเราต้องไปฝั่งนู้นก่อนพี่ต้องเอากระเป๋าเอาอะไรไปด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่คนอาจจะมานั่งอะไรทุกคนดูเห็นไหมคนเยอะแยะมากมายเลยส่วนมากเขาจะหาไม่รู้หาอะไรกันนะครับ ก็น้ำลงน่าจะหาหอยหาปูนะครับ ทางนี้ก็ไม่แน่ชัดอะไรก็มีคนตกปลาด้วย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ทางนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับ พี่ก็มาบ่อยแต่ไม่ค่อยรู้จักสถานที่เท่าไหร่ เป็นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปลงฝั่งนู้นนะครับ โอ้ทุกคนดู เบิร์ดเดย์แอบเที่ยวมาเบิร์ดเดย์ลงไปทำอะไรนะเดี๋ยวจะพาออกไป เดินเล่นกันดีกว่าไปไหมเบิร์ดเดย์ไปไหมเนี่ยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปตัดภาพไปที่นู่นกันเลยนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาในฝั่งเมื่อกี้นี้เราไปอยู่บนตรงที่นั่งนะครับ ตอนนี้เราก็ลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ทุกคนเห็นโคลนไหม โคลนก็ ค่อนข้างที่จะเละอยู่นะทุกคนเราก็จะลองเดินไปดูนะครับ ว่ามันโอเคไหมแต่เนื้อสัมผัส มันค่อนข้างที่จะ เละตุ้มเปนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าโอเคมากๆเลยสบายเท้าแต่อาจจะมีแก้วด้วยนะทางนี้เราก็ต้องระวังมีคนลงไปฝั่งทางด้านล่างด้วยนะครับข้างหลังพี่เป็นป่าชายเลนนะทุกคนเป็นต้นป่าชายเลน จริง ๆ พี่อยากเดินไปดูอยู่นะ แต่ว่ายุงเยอะยุงน่าจะเยอะนะครับ ตามป่าชายเลนนี้ยุงเยอะแน่นอนนะ ที่สำคัญนะการปล่อยแบบนี้พี่จะฝากไว้อย่างเดียวคือต้องเอานกหวีดมาด้วยนกหวีดนี้จะเป็นตัว ส่งสัญญาณเวลาเขาบินขึ้นสูง เวลาเราผิวปากหรือแสดงอาการอะไรก็แล้วแต่นกไม่เห็นหรือนกไม่ได้ยินเขาอาจจะบินเตลิดไปไกลได้ทางนี้เราก็ต้องระมัดระวัง ให้เอานกหวีดมาส่งสัญญาณให้เขา สำหรับวันนี้ก็ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะทุกคนก็มาอัปเดตทุกคนดูว่าช่วงวันศุกร์นี้พี่จะออกหาขับรถเล่นเที่ยวแล้วก็พา Birthday New Year ออกมาบินอิสระข้างนอกรับบรรยากาศในส่วนของริมทะเลประมาณนี้ ไม่รู้ว่าใครชอบไหมนะครับบรรยากาศดีมากเลยทุกคนลมก็ไม่ค่อยแรงนะ ลมพอดีเลยแต่ก่อนอะเวลาขึ้นมาลมค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะทุกคนก็ครั้งนี้ก็ต้องดูอีกครั้งนึงจริงๆพี่เอา Birthday กับ New Year ลงไปเดินแต่ว่าเป็นโคลนอ่ะพี่กลัวมันสกปรกกับลูกนกของเราหรือตัวเราเองที่จะเอามาเกาะบนเสื้ออะไรเขาก็นี่จริงๆพี่ว่าจะเอากระเป๋าวางไว้ด้านบนนะครับนี่ดูนี่นกดื้อนะพี่จะบอกให้ดูพี่จะปล่อยบินไปเร็วนี่เร็ว ทุกคนดูไม่ยอมไปเห็นไหม อยู่ตรงนี้ ในส่วนของที่ถ่ายคลิปมานี้ ทุกคนไม่สังเกตเห็น Birthday นี่ Birthday ตรงนี้ Birthday จะอยู่ในเสื้อของพี่นะครับไม่ออกมานะเวลาเขาบินเหนื่อยแล้วเขาไม่อยากออกมาแต่ New Year ไม่อยู่ในเสื้อนะชอบออกมาดูอะไรตามภาษาของเขานะครับโอเคกลับกล้องหลังให้ทุกคนดูวิวบรรยากาศในฝั่งของสะพานนะครับสวยมากๆเลยทุกคนเห็นไหม ยาวมากๆตอนนี้ก็เวลาโอ้พี่ไม่ได้เอานาฬิกามาด้วยสิก็ประมาณ 5 โมงได้แล้วมั้งทุกคนกำลังจะค่ำแล้วนะครับตอนนี้ก็พระอาทิตย์กำลังจะลงแล้วเดี๋ยวพี่เก็บบรรยากาศทุกคนดูดีกว่ามีนกตัวใหญ่ด้วยทุกคนเห็นไหมมีนกแล้วก็มีคนตกปลาด้วยนะครับเดี๋ยวกลับกล้องหลังให้ดู กินน้ำไหมเบิร์ดเดย์กินน้ำไหมครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่